นี่นะครับ พริกกรีนพลัสของเรานี่ครับลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ยามเย็นนะครับ ผมจะมาทำการ ลงเมล็ดแตงกวานะครับ ผมก็จะ พาทุกท่านมาดูตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มหยอดเมล็ดลงไปในถุงปลูกเลยนะครับ ผมแล้วก็คราวนี้ที่ผมปลูกก็จะเป็นแตงกวาบิ๊กกรีนพลัส F1 เหมือนเดิมนะครับ ผมเพราะว่าเป็นที่ต้องการของลูกค้าจำนวนมากนะครับ ผมแล้วก็รอบนี้ผมจะปลูก แตงกวาด้านข้างติดกำแพงของผมนี่ยาวไปจนสุดโดยที่ผมไม่ได้ปลูกถั่วบริเวณนี้แล้วนะครับ จะลงแตงกวาทั้งหมดและเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเริ่มหยอดเมล็ดเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผมก็เมล็ด แตงกวากรีนพลัสก็นี่ครับ ผมประมาณนี้เลย นะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ของเขาก็อยู่ในซองที่บรรจุภัณฑ์ที่ดีนะครับ ผมชอบตรงที่ ซองบรรจุเมล็ดของเขาเนี่ยก็คือดีมากเลยนะครับ ผมก็ มันดูแล้วมันสามารถที่จะเรียกว่าอะไรนะครับ เซฟเมล็ดพันธุ์ ไว้ได้นานเหมือนที่เขาได้บอกเอาไว้ที่ข้างซองอะไรอย่างนี้นะ เขาก็แพ็คเมล็ดมาอย่างดีดูแลอย่างดีอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ผมก็ฉีกทั้งหมด2ซองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่อยู่ประมาณ ถุงละ2เมล็ดนะครับ ผมก็ ถ้าเกิดว่าไม่พอยังไงเดี๋ยวก็ค่อยเอานำมาเพิ่มนะครับแต่ว่าเราก็จะหยอด ปริมาณถุงละ2เมล็ดก่อนนะครับ ผม นะครับ แล้วก็มาเริ่มหยอด ก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ ผมแตงกวาผมไม่ได้แช่เพาะก่อนนะครับ เพราะว่าแตงกวามันจะเป็นอะไรที่มัน งอกง่ายนะครับ มันไม่ได้งอกแบบยากนะครับเนี่ยพอใส่ลงไปก็กลมบางๆเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายผมก็1นี่ครับประมาณนี้นะครับ ผมแล้วก็ใส่ลงไป นี่นะครับ แล้วก็กบบางๆนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวเขาก็แตกออกมานี่นะครับ ผมก็อย่างนี้จนกว่าทั้งหมดนี้เลยนะครับ ผม ก็ใส่ไปทั้งหมดนี้เลย นะครับมันก็กบบางๆนะครับ นี่ครับ พอใส่ถุงละ2เมล็ดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่ามันเหลือผมก็มาใส่เพิ่ม นะครับ ผม นี่นะครับ ครับผมวันนี้ที่เรารอผลผลิตก็มาถึงแล้วนะครับวันนี้เราก็จะได้มา เก็บเกี่ยวผลผลิตแตงกวาบิ๊กกรีนพลัสกันแล้วนะครับก็เป็นแตงกวาลูกใหญ่นะครับผมที่เราได้ทำการปลูก ผมได้ทำการปลูกซ้ำอีกครั้งโดยการที่ปลูกโดยใช้ถุงปลูกทั้งหมดของโซนนี้เลยนะครับคือปลูกทั้งสองแถวแล้วก็เป็นการปลูกแตงกวาบิ๊กกรีนพลัสทั้งหมดเลยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ผมก็จะพามาดูการออกดอกการออกลูกแล้วก็วันนี้ก็จะมาเก็บผลผลิตด้วยนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็น แตงกวาบิ๊กกรีนพลัสของเรานะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นต้นทางเราทุกคนมองไปก็จะยาวไปถึงด้านหลังก็เริ่มทยอยออกดอกเยอะมากนะครับผมก็ดกมากแล้วก็เริ่มออกผลผลิตลูกเล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับก็เป็นการออกดอกที่ก็เยอะมากเลยนะครับก็จะมีดอกตัวเมียก็เริ่มออกผลผลิตนี่นะครับตั้งแต่ตัวเล็กๆนี่ครับผมก็เริ่มออกเยอะมากนะครับผมนี่ก็ออกดอกเลยที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมก็จะเป็นนี่นะครับแตงกวาที่ผมปลูกเป็นสองแถวอย่างนี้เลยนะครับก็จะพาทุกคนมาดูวันนี้เราก็จะมาเก็บผลผลิตแล้วเราก็จะมา ดูไปพร้อมๆกันด้วยกันนะครับนี่นะครับก็จะเป็นแตงกวาทั้งสองฝั่งทุกคนนี้ก็เริ่มออกดอกนะครับเยอะมาก นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเก็บผลผลิตที่ลูกมันใหญ่แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมา ดูผลผลิตที่เราได้ปลูกนะครับก็เก็บ จำนวนครั้งแรกวันนี้นะครับก็ปล่อยให้ลูกใหญ่บ้างนะครับผมอะไรเงี้ย เดี๋ยวพามาดูกันนะครับนี่ครับเก็บมาจากข้างในเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นแตงกวานะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมแคบละเดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มเก็บผลผลิตนี่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเก็บแล้วนะครับนี่นะครับลูกก็เนี่ยเริ่มจะขนาดนี้บิ๊กกรีนพลัสนะครับลูกก็จะใหญ่นะครับผม นะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับผม นี่นะครับ เก็บนี่ครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นอีกลูกหนึ่ง นี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทยอย ให้ทุกท่านได้ดูแล้วก็เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็อันไหนที่ออกเริ่มทยอยออกลูก ใหญ่ๆแล้วนะครับนี่ดูฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้เดี๋ยวไปดูผมจะพาทุกคนไปดูด้านนอกจะได้เห็นชัดนะครับผมด้านนอกเป็น ต้นยาวไปเลยนะครับนี่ครับ นะครับ นี่นะครับผมก็จะอันนี้ก็จะเป็นแผงด้านนอกนี่นะครับ นี่ดูลูกนะครับผม ขนาดใหญ่กำลังสวยเลยนะครับ นี่นะครับผม ทุกท่านมาเก็บ แตงกวาบิ๊กกรีนพลัสของเราวันนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ จะย้อนเก็บเลยนะครับนี่ครับก็ดูพร้อมๆกันนะครับดูพร้อมๆกัน นี่ครับก็บิ๊กกรีนพลัส นี่นะครับก็เดี๋ยวเก็บ อันนี้ยังเล็กอยู่นะครับยังเล็กอยู่ ยังได้อีกวันสองวันนะครับ นี่นะครับ พริกกินพัดของเรา นี่ครับลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากครับ นะครับ6 7 ลูก 7 ลูกแล้วนะครับ นี่เป็นลูกใหญ่ ใหญ่ทุกคนได้ดูลูกใหญ่ๆนะครับ นี่ลูกใหญ่มากอันนี้ลูกใหญ่มากอาจจะ แก่ไปเดี๋ยวอันนี้เราให้ทุกคนได้ดูข้างในดีกว่า นี่ครับเห็นไหมขนาดลูกใหญ่แล้วเนื้อยังเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เนื้อยังดูน่าทานแน่นเนื้อแน่นเห็นไหมครับไส้ไม่เยอะมากเห็นไหมนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู มันกรอบมากครับหวาน แล้วเปอร์เซ็นต์ที่เรารับประทานต่อวันหรือว่าเราไปทำทานอาหารตามสั่งหรือว่าทานอะไรก็ตามนะครับ ที่เราได้รับทานแตงกวาเนี่ยเราก็ได้ทานอยู่บ่อยอยู่แล้วแต่ถ้าคุณได้ลองปลูกแตงกวาปลอดสารพิษนะครับ จะรสชาติจะแตกต่างกับที่เรากินตามปกติเลยทุกคนสามารถลองดูได้เหมือนที่ผมพูดหรือเปล่านะครับมันจะหวานฉ่ำอร่อยกรอบมากจริงๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกลูกหนึ่งอันนี้ก็จะเริ่มอันนี้มันผลผลิตบางต้นบางลูกมันก็จะงอหน่อยนะครับ จะงอหน่อย นะครับผม นี่นะครับ กำลังเก็บผลผลิตกัน นะครับนี่ครับเป็นพริกกินพัด ที่บอกนะครับ อันนี้ก็จะลูกกำลังจะโตนะครับผม นี่นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะนับดู8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ลูก12 ลูกทั้ง11 ลูกที่ตรงที่ผมแบกกินนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมพี่กินพัด เดี๋ยวผมไป เราไปชั่งน้ำหนักให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับว่าที่เราเก็บมาเนี่ย ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ4 ลูกก็อยู่ที่ประมาณเกือบ1 กิโลแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลงไป นะครับอันนี้ก็ประมาณกิโล ครับผมนี่ก็กิโลสองนะครับผมก็6ลูกแล้วครับ6ลูกก็กิโลสองนี่นะครับ7ลูก8ลูกนะครับผม เนี่ยครับ8ลูกก็อยู่ที่ประมาณ9ลูก9ลูกก็นี่ครับนี่ครับ2กิโลนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูเกินไปเลยนะครับนี่9ลูก ครับผมนี่ก็เกิน2กิโลนิดๆนะครับผมก็ประมาณ10ลูกเห็นไหมครับ ครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ